ภูมิอากาศวช คุณจรูญเลาหะเลิศชัยอดีตผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือกรมอุตุนิยมวิทยาคุณสวนีมุ่งสุจริตการ รองผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติท่านคณะผู้บริหารท่านคณะผู้ทรงคุณวุฒิรวมถึงสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมรัชกรของวิไลขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมของ NRCT Talk ฝุ่นมาจากไหนวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมีคำตอบซึ่งเราจัดขึ้นวันนี้ที่อาคารวชแปดแห่งนี้นะครับนอกจากนี้ต้องขอต้อนรับทุกท่านที่รับชมอยู่ผ่านทาง Facebook Live ของทางวช และทางระบบ Zoom ด้วยนะครับซึ่งวันนี้ท่านจะได้รับฟังประเด็นที่น่าสนใจมากๆที่เกี่ยวในเรื่องของฝุ่นแล้วก็การเตรียมตัวการเฝ้าระวังรวมถึงการใช้วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับโดยในลำดับแรกนี้นะครับผมต้องขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดกิจกรรม NRCT Talk ต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับดอกเตอร์วิภารัตน์ ดีอ่องครับ
ค่ะเรียนท่านดรวิจารณ์ สีมะฉายานะคะท่านอดีตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะปัจจุบันท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยนะคะแล้วก็เป็นประธานกรรมการกำกับศูนย์รวม เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับด้านมลพิษทางอากาศของวช.ค่ะท่านดรสุพัฒน์หวังวงฒนานะคะท่านอดีตอดีตกรมควบคุมมลพิษปัจจุบันท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์เชี่ยวชาญด้านมลพิษทางอากาศอากาศของวช.นะคะพร้อมด้วยท่านอาจารย์จรูญเลาหะเลิศชัยนะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็น อดีตผู้บริหารของทางกรมอุตุนิยมวิทยาท่านผู้บริหารของทางวช.ท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่าน ผู้สื่อข่าวแล้วก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านค่ะ ในอีกโอกาสหนึ่งของทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวช.นะคะภายใต้กระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์นวัตกรรมได้ตระหนักถึงเรื่องการนำ งานวิจัยนวัตกรรมเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมาเป็นส่วนสำคัญในการที่จะได้ทำความเข้าใจนะคะสร้างความตระหนักแล้วก็ชี้แจงแล้วก็ร่วมแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะในมิติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะทางด้านฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งหลายๆภาคส่วนก็ได้เห็นภาพข่าวอย่างต่อเนื่องใน หลายช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เกี่ยวข้องกับการข้อกังวลนะคะที่ตัว พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เพิ่มปริมาณ ขึ้นมากทีเดียวเป็นทั้งโดยภาวะ จากแหล่งกำเนิดหลากหลายส่วนทั้งในเมืองแล้วก็ในส่วนภูมิภาคแล้วก็อีกหลายส่วนซึ่งตรงนี้เองในภาพของ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้มีการ ที่จะทำให้เกิดในเรื่องของการบรรเทา ปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องประเด็นที่เกี่ยวข้องกับมิติสุขภาพ ได้เป็นข้อกังวลของของหลายส่วน ตอนนี้ในภาคทั้งในส่วนของกรุงเทพมหานครเอง ในส่วนของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ภาคกลางจะเห็นค่าของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ผ่านการสื่อสารของการตรวจวัดค่าฝุ่นนะคะในหลายเครื่องมือที่เป็นเทคโนโลยีสำคัญสำคัญ ทิศทางออกไปใน แนวโน้มเดียวกัน ซึ่งก็มีการวัดเป็นไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนใหญ่ก็จะใช้สีในการแสดงให้เห็นถึง การ เพิ่มปริมาณของ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีจำนวนมากใจท่านผู้บริหารของทางวช ท่านผู้สื่อข่าว แล้วก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านที่ได้เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนรับฟัง NRCT Talk ในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณดรวิภารัตน์ ทีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเป็นอย่างสูงนะครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านอยู่ด้านบนเว